เฮ้เพื่อนรักมานี่เดี๋ยวข้าช่วยเอง
เออช่วยกูหน่อยเร็วช่วยกูหน่อย
เออมึงขึ้นนี่ดีๆวะ
ไอ้กูเกือบแล้วกูเกือบจะขึ้นได้แล้ว
เออพยายามเข้าเพื่อน เอ้า
ตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ยมาแล้วจ้าตุ้ยหนุ่ยมาแล้วจ้า โอ้โหมัน ตุ้ยหนุ่ยนะ เอาน้องน่ารักไหมล่ะน้องน่ารักไหมล่ะ
เออวันนี้ผมจะพามาชมนะครับ แฟนสาวของผมเอง
ที่รัก
โอ้สวีทจังเลย
น่ารักรักกันรักกัน แน่จริงมึงก็วิ่งให้ทันดิวะไอ้อ้วน
กูวิ่งสุดได้เร็วสุดก็แค่นี้แหละวะ
ต้มเตรียมต้มเตรียมสายน่ารักอะนะ ที่แมวรอดว่ะนี่ที่แมวรอดกูรอดได้อยู่แล้วฮ่าย